ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆ ขอทีมงานภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปลูกไป
หมุนเร็วครับ
เอ้ย ว่ามันสักเสียม เสียงสอดสอด
ภูมินรินทร์ ออสการ์ โอ้ นี่ล่ะ หม่องสิได้ 400 นี่หม่องนี่กำลังขึ้นไปนี่ 400 โอ้ ลำดาบ ลำยอด เต้ายอด โอ้
ครับ เบิ่งกระดาษไฟดำ ฝั่งนี้ควรกบก่อน
เต้ายอดว่ะ
เบิ่งกันนะ
สภาพ โอ้ ขึ้นไปดีๆ ขึ้นไปอย่างงาม
ตะคริวอยู่นี่ บ่ได้สร้างหยังดอก
พี่ เศษออกมาพี่นะ เศษหรือเครื่องบิน เศษบ่
ครับ เดี๋ยวรอเช็คนะครับ ตอนนี้กำลัง
เดียว
นี่เศษมันออกมาข้างควัน
ไล่ตั้งนี่
เศษมันออกมาลายควันนี่ เห็นเศษหยังเหลี่ยมๆ อยู่เมื่อกี้นี่ โอ้ ขึ้นงามๆ ขึ้นไปอย่างงามๆ
นำหาซากไว้กันนะ
เดี๋ยวคือมันจะดังควันขอดๆ คือ
พี่
ซากบ่
ซาก เดี๋ยวบางวันนี่ยังติดมาบ่ แต่ในเดือนนี้สิ เดี๋ยวพา มันสิไหลออกมาสิได้ร้อย ร้อยเช็คเลยร้อย นี่มันออกมาทางนอก เห็นมาไปล่ะ ร้อย เห็นบ่ แล่นไปพุ้นแล้วมาแล่นกลับมานี่
แล่นมาหาฝั่งทางกบขาวๆ พี่นะครับ
โอ้ ขึ้นเดี๋ยว
ครับ เอาหัวเอียงไหลมาเลยนะครับ
ใกล้นะ
ครับ แพ้นะครับ แพ้ท่าน
เด้อ
ผ่านกลุ่มขาวมา แล้วก็สิมาเป็นกลุ่มเสือฟังนางปลายางครับ
ลงแล้ว
ครับ ตัดซากครับ ใกล้แล้ว ตื้อ เอา เล่ากับลงทางปลอดภัยอยู่ ค่าแตะน้ำหางกันแล้ว แม่เลี้ยงเป้กับพอทำงานทำการเลย 265 คะแนน
265
บ่ได้เบิ่งเล่าแล้ว ข้อยก็เบิ่งตาเขาแล้ว